สวัสดีครับเพื่อนๆ วันที่ 28 พฤศจิกายน 67 สิ่งหนึ่ง ดูแลขันธ์ห้า ตามอริยสัจสี่ อย่างมีวิชาเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ รอการทำกาละตามอายุ เมื่อกาละมาถึง สิ่งหนึ่งคืนกับอสังขตะหรือนิพพานอย่างถาวร เราก็มาดูต่อไปนะครับ ในเรื่องสมุทัยข้อที่2ของอริยสัจสี่นะครับ ซึ่งมีอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาท สายเกิด กฎการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ก็คือท่อนท้ายของปฏิจจสมุปบาทสายเกิด อุปทานเป็นปัจจัยทำให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยทำให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยทำให้เกิดชรา ชราเป็นปัจจัยทำให้เกิดมรณะ และก็ต่อด้วยท่อนแรก อวิชชาเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารทั้งหลาย เดิมตั้งแต่ต้นท่อนต้นนี้นะครับ จนถึงชราเป็นปัจจัยทำให้เกิดมรณะ เป็นเส้นตรงนะครับ แต่ถ้าเราเอาท่อนแรกมาต่อท่อนท้าย ระหว่างชราเป็นปัจจัยทำให้เกิดมรณะนะครับ ช่วงที่ขันธ์ห้าชีวิตจะสิ้น กายของขันธ์ห้าจะพังนะครับ สัตว์ผู้ที่ติดแล้วคล้องแล้ว สัตว์เป็นผู้ไม่ตายนะครับ สัตว์เป็นผู้เวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่วิญญาณนะครับ วิญญาณเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเป็นปุถุชนยังไม่ได้อริยบุคคล ขั้นต้นก็คือโสดาบันขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วปุถุชนจะมีอกุศลกรรมบท10นะครับ อกุศลกรรมบท 10 ก็ 1 ฆ่าสัตว์ 2 ลักทรัพย์ 3 ประพฤติผิดในกาม 4 กล่าวเท็จโกหก ใส่ความให้ร้าย 5 กล่าวคำหยาบ ลามกส่อเสียดเพ้อเจ้อ และดูหมิ่นและหมิ่นประมาท มันก็อยู่ในข้อโกหก ก็คือวจีกรรมนะครับ ด่าทอนะครับ คำหยาบเพ้อเจ้อนะครับ แล้วก็มโนกรรม